สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดียามแลงๆเนาะ
สบายดีป้าลุง ไปหลังอีลัดดาวัล
ไปเบิ่งว่าแม่ไล่กำลังเฮ็ดหยังเนาะ
ไปดีพ่อแม่พี่น้อง กำลังสิปิ้งหมูเนาะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ป้าน้าอาเบิดสุผู้สุคนเนาะ แล้วให้ลูกสาวเป็นตากล้องให้มื้อนี้ กับน้องมินนี่เนาะ เอื้อยกับน้องนาง เป็นตากล้องให้
เอ้า
เอาเพิ่นเฮ็ดกินอยู่
กำลังสิเฮ็ดหยัง
ปิ้งหมู
กำลังสิปิ้งหมูเนาะ
หมักแล้วเรียบร้อยแล้ว ต้มกบ ปิ้งหมูกินข้าวแลงแล้ว เตรียมกับข้าวพี่น้อง ยามแลงเนาะ
เฮ็ดหยังอยู่มิน ว่าดู เฮ็ดหยัง แล้วเรียบร้อย
แล้วยังหากะปิ้งมาแล้วเรียบร้อยแล้วป้า
ปิ้ง มีอะไรแน่มาดู
ค่อยแนมมึงยังระบาดนี่
แน่มึงนะ กินหยังอยู่ กินหมากลำไย แม่ไล่กำลังสิส่วยข้าวเนาะ
ต่อเลย เข้าไปเอาเบิ่งหมากพริกแม่มีบ่นะฮะ
เปื้อน ข้าวก็จนเต็ม หลาย โคตรหลายเลย
นี่สิจัดให้นี่
เทลงไป
ปิ้งหมูแน่
ไผนี่
สบายดี น้องตะวันล่ะ
ไปเบิ่งแม่ย่ากำลังเฮ็ดหยัง
สบายดีพี่น้อง เบิดทุกผู้ทุกคนเด้อ
อิหยังอันนี้นะ ส้มปลา
ข้าวส้มหมูลูก
แกะดูมิน
ตะวันเนาะ นี่
เออ แกะ
แกะมันก็ได้
อย่าบาย อย่าบาย มันเผ็ด มันเค็ม มันอันยังนะฮะ มันติดมือเจ้าได้
ห่อส้มหมู
ห่อส้มหมูพี่น้องเอ้ย
ฮะ
ป้า
น่าก็ได้ซาหมุนบ่ล่ะ อย่าบางที่มันงามๆจ้ะล่ะ เว้าไปนำ
นี่เด้
แม่ยามันแก้สมหมู
หยากำลังแกะสมู
แม่ย่ากำลังแกะสมู
แม่
ปลาลูก
แกส่ง
นั่นนั่น
โอ้ยอย่าไปบายเด้อถูกมาเบื่อเด้อ แกส่งหมูพี่น้องเอ้ยกำลังเตรียมผ้าขับผ้าหน้า
ปิ้งแล้วแหละ
ปิ้งแล้วเสร็จสับ
น้ำจิตสัก เมื่อสิเห็ดกระต่ายสองกระต่าย
เสร็จยังห่าหัน
กระต่ายก่อน
เห็ดยังเมน เข่ากระตาเลยบัดนี้นะ
อยากนั่ง
โอ้
อย่าไปเห็นนั่นน่ะมันคายแล้วค่ะ
ย
บ่คายหรอกขับรถดุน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 
เจ้าสีแกเบิดนี้เลยสบะ
บอ
เวลามาขึ้นรถน้ำก่อยพี่
พอแล้วบาน
หอสุดท้ายว่ะตัวนี้
พอสุดท้าย
เวลามานั่งรถน้ำข่อยพี่
ว้าลุกขึ้นนะแม่ กำลังเห็ดยังเมน ออกกำลังกาย
กำลังออกกำลังกาย
ออกกำลังกายแบบเข่ากระตา โอ้จีหิวเบิ่งนี่ดิ ลุกขึ้น
เอาหิว
ออกกำลังกายออกกำลัง
ออกกำลังกายเอ้ยจ้า
งายหลังเลยบัดนี้ ไปเลย
ก็ว่าโดนเลย
ไปเด้อ ไม่ไล่กำลังเอาเขาใช้ติ๊บสวยเรียบร้อยแล้วเนาะ
เอาใส่ฮะ เอาหนักกระซ้างน้ำพอกันลูก
ปั่นสติ๊บ
สุกแล้วก็ซอย
สติ๊บได้บัดนี้
ใส่ไปเบิดนี่
เต็มเลย
โอเค ใส่เข้าไปออกเลย
พอละ ติ๊บนี่บัดนี้ เรียบร้อย อับไปอีกแล้ว ย่างดู บัดนี้นะ ขับรถบ่ เอาคอตัวเอง
เอาได้อยู่อย่างก่อน อย่างก่อนกิน
ออกออกของคอตัวเอง รถชิล่มแล้วบัดนี้ ตัวนี้จะสิเฮ็ดหยังบ่
ปิ้งเอาลูกตัวนี้
ตัวนี้ปิ้งเอา
ปิ้งเอาไปแล้ว พอแล้วฮะ ปิ้งตัวนี้พอแล้ว
ส่วนตัวนี้ก็ปิ้ง ตัวนั้นใส่จานเลยตัวนะ ปิ้งห่อส้มหมู
ปิ้งห่อส้มหมู
<laughs> เต็มถ้วยเลย เบิกแม่ย่ากำลังแต่งพาข้าวเนาะพ่อแม่พี่น้อง
กำลังจัดพาข้าว
กำลังจัดพาข้าว <laughs> ใส่หมากพริกลง
ใส่หมากพริกไปกินกับส้มหมูพี่น้องเอ้ย
โตสุกกับโตบ่สุกซั่นบ่
โตนี้ปิ้ง นี่โตนี้บ่ปิ้ง มันเย็นแล้วบ่จัก น้ำต้มนะเอาลวก คันฮ้อนนะเอาลวกปลาแดกแน่
หมากพริกก็มีแต่หมากใหญ่เลย แดงอีก
เย็นละค้างมาแล้วจัง
บ่มีหมากพริกดิบเนาะ
สิใส่อีกสิบ่น้ำแจ่ว
มันจังใส่
ลูกโดด ลูกบักใหญ่
แจ่วไปให้เขากินกับปิ้งหมูอันนี้
แต่ว่าเคยแจ่วเนาะ
บ่ได้ผักหอมมาบ่หามผักเขิม มีบ่ ว้าย มีก็ซั่วเอาก็ได้ละ
มีแจ่วหมากพริกนำเนาะ
นี่
เป็นหยัง คือยืนอยู่ผักกระตู
ไปค้างขึ้นซะก่อน
ป้า พ่อแม่พี่น้อง ครึ้มฝนนะ ฝนกำลังสิตกบ่นี่ ลมมาเลยนี่ คือบักใหญ่เนาะ ลายกำลังตักกบสิซั่วเนาะพ่อแม่พี่น้อง มีแต่โตใหญ่ๆ พุ้น ขึ้นโลด
โอ้ย กะต่าจะสิบ่ขาด สิบ่มาขึ้น
โอ้ย คือดัง ตัก
เอามานี่
ซักออกซั่นบ่ขามันนะ
กินตัวอย่างไปเล่น
คนคมอมยิ้ม
โอ้ย มีดขนาดนี้
ฮ้องเพลง ฮ้องต่อ
ร้องๆ
ดี
อายดีจังล่ะ เออ แล้วบ่ฮะ ไผ อายจนบ่ค่อยสนใจ คนนี้อายเอามาใส่ก็ได้
เพลง
คนนี้อาย
เพลงหยังวะ
กันนี่บ่
จักหน่อยก็ล้มเลยฮะ
เจ้าบ่ได้
ส่วนแม่ย่าก็กำลังหั่นซี้นหมูเนาะ
ตอนนี้ไปซื้อของ
พุ้น
ไป
จะบอกว่าจับทำไมนั้น
ถ้าจะกินพร้อมก็กินโลดเด้อ
ส่วนแม่ไลก็กำลังสิซั่วกบเนาะ
ซอยกันพี่น้องหลายๆคนเนาะ
จั่งแล้วไว
หลายอย่าง
มันแซ่บส้มหมู
หาตอนมันเบิดแล้ว
ที่อุ่นได้ถึงขนาดนี้
ผัก
หอมปอ
หอมป้อม
เอาถ้วยนะเอาถ้วยมาดูใบนะ เออ บ่วง
บ่วงน้ำครบเรียบร้อย แล้วก็ผักเสริม
จะเรียกว่าจะผักเสริม
หลังแล้ว
แล้วก็ผัก
ไปอุ่นอีกด้วยนะ
ผักบัว
อยากหมู อยากหมูกินแล้วเลย
ฮ้อน ใส่ข้าวคั่วลงไปเนาะแม่พี่น้อง
ยุงจะมากินกูเทลัด
ฮะ
ยุงจะมากินแต่ละ
หมกพริก
เป็นนัวกับเกลือเขาใส่ไปเลยเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสิว่าเขาใส่ไปพริก
แล้วก็ใส่เกลือลายกันมันเค็มกินก็ได้ เหี่ยน้ำบ่เดือน เก็บใส่นะ
คือบอก
มาย่อผ้ากันอันนี้เอา
ถ้าว่าบ่ใส่ผักอันนี้นะ
นี่
เออ
ปลาหนักปีกบ่ปลาดิ
ปลาดิบ สมดิบสมสุก
ย่อขึ้นไปให้จุ่มพอเลิศพอคำอ่อนพายาก็กินน้ำข้าวโลก ขวดกิน
เทน้ำลงไป พอแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายใส่ผักลงไป ผักอันนี้บ่ใส่
อืม ไม่ใช่
บ่ใส่ <laughs> ว้าวเลย
ว้าย
อำลาพาจากน้องให้พี่น้อง บุญคึม คึมพ้นกำลังสิตกลมก็พัดมาเลยเนาะ คึมมักใหญ่หนึ่งฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe อย่าลืมกดมันกระดิ่งด้วยแม่พี่น้องดันขึ้นดันขึ้นแน่เนาะ เอาไว้พอกันใหม่คลิปหน้าเนาะแม่พี่น้อง ไปแล้วสวัสดี